สวัสดีครับมะเส็ง มะเส็งนี่งูเล็กไม่ใช่งูใหญ่เพราะฉะนั้นอย่าทำตัวให้มันใหญ่เกิน <laughs> คุณเกิดปีมะเส็งนะ เดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับคุณ สงบเสงี่ยม สงบเสงี่ยมเจียมตัวไว้ อย่าอย่าได้คิดชั่วอย่าคิดทำอะไรไม่ดี กุมภาพันธ์เนี่ยเดือนแห่งความรัก มะเส็งครับท่านอยู่ในศีลกินในธรรมปฏิบัติดีๆสร้างบุญสร้างกุศลไว้แต่อย่าไปสร้างบาปกรรม นะครับนะ ให้ระวังไว้ เรื่องอะไรที่มันเกิดขึ้น นะที่มันจะทำให้ท่าน มีเรื่องมีปัญหา นะครับมีเรื่องมีปัญหามีราคีราคาอะไรขึ้นมาตัดออกให้หมด นะครับ มะเส็งนะ อย่าทำตัวให้มัน เกิดเรื่องเกิดปัญหากันแล้วกัน ชะตาชีวิตบุญกุศลจะหนุนนำงานจะงานจะดีเงินจะเดินจะเพลิดเพลินจำเริญใจ แต่ จะกุ้มอกกุ้มใจถ้าทำผิดศีลธรรม มะเส็งครับ ทำบุญเยอะๆเดือนนี้เป็นเดือนที่ว่าเหมือนโชคชะตาคุณเปิดแหละ นะโชคชะตาคุณเปิดโชคลาภวาสนากำลังมาดี นะคุณจะได้ สิ่งที่ ปรารถนาสิ่งที่คุณรอคอย นะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะใครที่เชื่อลุงลองทำดูอยู่ในศีลกินในธรรมปฏิบัติไว้ อนาคตมันไม่แน่คนเรา นะครับมันก็มีมะเส็งบางคนอาจจะเข้าข่ายเป็นเป็นผู้ปฏิบัติหรือเป็นนักบวช มะเส็งใครจะบวชเดือนนี้ก็บวชเลย นะครับบวชเป็นพระอยู่สักปีเดี๋ยวพอจะเข้าพรรษาก็สึกออก <laughs> ถ้าจะให้ดีนะได้พรรษาหนึ่งเลยดี มะเส็งครับเดือนนี้เดือนกุมภาพันธ์ บุญกุศลจะหนุนนำท่านไปในทางที่ดี ไหว้ราหูบ้างนะเดือนนี้อาทิตย์แรกของเดือนเลยพุธแรกของเดือนเลยมะเส็งไปบูชาพระราหู นะครับนะแล้วแต่นะเป็นความเชื่อส่วนบุคคล แต่หลวงขอทำนายทายทักเลยว่าเดือนนี้เป็นเดือนแห่งการรุ่งโรจน์โชติช่วงชัชวาลของมะเส็งเลยล่ะ ขอให้คุณปฏิบัติดีปฏิบัติชอบไว้ อะไรที่ไม่ดีคุณอย่าไปทำมันอะไรที่ที่ทำให้คุณตกอับ นะคุณหยุดคุณเลิกคุณอย่าไปทำนะครับชะตาชีวิตมันขีดไว้ นะแล้วแต่คุณนะถ้าคุณ คุณคิดว่าคุณ ทำดีที่สุดแล้วอะนะ เดี๋ยวคุณก็ได้ดี นะครับทำดีที่สุดแล้ว <laughs> ความดีมันเกิดขึ้น ไม่ต้องไปโอ้ไปอวด ไม่ต้องไป บรรยายอะไรให้ใครเขารับรู้หรอก ในเดือนนี้กุมภาพันธ์เกิดเรื่องไม่ดีอะไรเข้ามากระทบหูกระทบตาคุณเฉยๆไว้ ไม่ต้องไปสนใจ นะครับ เราไปสนใจอะไรใครมันหรอกใครจะไปเหนือล่องใต้ก็เรื่องของมัน นะใครจะ ใครจะมีผัวมีเมียใครทะเลาะกับผัวกับเมียใครจะตีกันก็เรื่องของมันนะเราไม่ต้องไปใส่ใจ เอาเรื่องของเราไว้ ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบไม่โกรธไม่เกลียดไม่เครียดไม่แค้นไม่อาฆาตพยาบาทมาดร้ายใครทั้งสิ้น นะ แค่นั้นแหละ คุณรอดปลอดภัย การเงินดีการงานดีโชคลาภดี ใครที่ตกงาน เดือนกุมภาพันธ์มีโอกาสครับ มีสิทธิ์มากนะที่ท่านจะได้ ได้งานทำมีงานทำด้วย นะ ตกงานก็มีงานทำ มะเสงใครที่เจ็บไข้ได้ป่วย นะป่วยอยู่เรื่อยเลยรักษาไม่หายสักที นะ คุณก็ ตรวจสุขภาพร่างกายดูบ้าง หรือว่าดวงใครที่ย่างเข้าพระราหูนะคุณรีบไปสะเดาะเคราะห์สืบชะตาต่อชะตา ไปถวายสังฆทาน นะไป <laughs> คุณย่ามา แม่ลุงชาติอายุแปดสิบหก ยังสวยยังปิ๊งอยู่เลย หน้าขาวปากแดง ถ้าปากไม่แดงเดี๋ยวไม่มีแรง <laughs> วัดเสงครับ ทำบุญไว้นะเดือนนี้ปฏิบัติใครที่จะไปบวชพราหมณ์บวชชี ไปเลยครับเดือนนี้สร้างบุญกุศลเพราะว่าเดี๋ยวเดือนมีนาอาจจะมีอะไรดีๆขึ้นมาอีก นะครับนะ แล้วก็เรื่องอะไรที่ไม่ดีมันเข้ามาในชีวิตของคุณคุณก็อย่าไปยุ่งอย่าไปสนใจมันปล่อยมันไป ใครจะว่าคุณไม่ดีใครจะว่าคุณเลวระยำหรือใครจะมาจีบมาชอบคุณคุณอย่าไปยุ่งถ้าคุณมีผัวมีเมียอยู่แล้วนะอย่าไปนอกอกนอกใจ อย่าอย่าทำอะไรให้มันเกิดเรื่องอะเรื่องที่ไม่ดี นะ แต่แต่ลุงคิดว่านะ มาเสงคุณจะจะต้องโดนพญามารถล่มแน่เลยถ้าถ้าคุณนอกลู่นอกทางถ้าคุณจิตใจไม่ไม่มั่นคงพอนะ ไอ้ความที่ความเจ้าชู้กรุ่มกลิ่มของคุณเนี่ย นะ จะสร้าง สร้างเรื่องสร้างราวสร้างปัญหาให้คุณเลยนะครับ นะคุณระวังไว้ <coughs> ไปวัดนะเนี่ยเดือนกุมภาพันธ์จะไปวัด <laughs> ทะเลาะกับพระนะ นะเห็นพระทำตัวไม่ดีเห็นชีทำตัวไม่ดีก็ตีด่าว่าเขาปล่อยเขานะครับ <coughs> ขอโทษครับท่านผู้ชม หากแม้ว่าเราไปเจอเนี่ยวิบากกรรมของเขาเขาก็รู้อยู่ นะ ว่าพระวินัยเขามีอะไรบ้าง ที่ ผู้ปฏิบัติธรรมต้องรักษาศีลแปดบางคนก็ศีลห้า ศีลแปดศีลสิบศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดบางคนศีลมากกว่านั้นเขาจะทำอะไรเรื่องของเขา นะครับเขาทำอะไรเรื่องของเขาเราก็มาเรื่องของเรา นะ มะเส็งครับเดือนนี้จำไว้นะเฉยๆนิ่งๆไว้ อย่าไปยุ่งวุ่นวายอะไรกับใครใครก็จะมีอะไรกับเรื่องของเขาเราไม่ต้องไปสนใจนะครับ เราไม่ต้องไปสนใจเขา ระวังไว้ว่า วิบากกรรมมันจะเล่นงานคุณใครที่ดวงตกย่างเข้าราหูย่างเข้าคือคาคอ ดวงย่างเข้าคอขาดย่างเข้าพญานาคราชไอ้สี่ย่างเนี่ยลองเช็คดูนะครับ สรุปรวมความเดือนนี้กุมภาพันธ์คนเกิดปีมะเส็งดวงดีดวงขึ้นขยับขยายชะตาชีวิตใหม่ อาจจะได้ดิบได้ดีจะมีคนมาช่วยเหลือ จะตกอับมาแค่ไหนก็ตามเดี๋ยวเดือนนี้ก็น่าจะดีขึ้น เพียงแต่ว่าคุณ อย่าหยุดทำบุญอย่าหยุดปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ นะครับนะใครที่เป็นโสดโสดไปใครที่ยัง ที่ที่มีคู่ครองดีอยู่แล้วคุณต้องทำใจเกี่ยวกับคนรักคู่ครองของคุณ นะคุณต้องทำใจนะครับถ้าคุณไม่ทำใจคุณเอามาเป็นอารมณ์แล้วคุณไปทะเลาะกันด่าตีกันมีสิทธิ์เลิกลาหย่าร้างเลย นะครับมีสิทธิ์มากๆที่คุณจะเลิกลาหย่าร้างกับคนรักคู่ครองแต่ถ้าคุณทำใจได้คุณปล่อยวางได้ นะครับชีวิตคู่ของคุณมันก็จะผ่านพ้นไปด้วยดีดวงชะตาคุณก็กำลังจะดีขึ้น เน้นเลยนะครับ ห้ามนะครับห้ามเจ้าชู้ <laughs> มะเส็งคุณอย่า อย่าอย่าเล่นกับระบบ คุณต้องถือศีลกินกินผักไว้ อย่าไปกินของคาว นะครับนะเดี๋ยว เดี๋ยวท้องเสียนะ กินนมบูดนะท้องเสียนะ <laughs> มะเส็งขอให้โชคดีครับทุกคนครับ <laughs> ลุงก็มาเตือนมาทายทักนะข้อควรระวังถูกใจหรือชอบก็แชร์กันไปนะครับแชร์กันไป กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามไว้นะครับซับตะไคร้ไว้ แล้วก็แชร์บอกต่อเพื่อนๆไปครับนะพบกับลุงชาติเทพพยากรณ์หมอดูชาวบ้าน ได้ทุกวันครับ พบกันใหม่ครับมะเส็งเดือนมีนา ดวงชะตาประจำเดือนวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านครับโชคดีครับ